Hello Good morning ค่ะทุกคน สภาพหน้าตานะคะ เพิ่งตื่นนอนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานทำงานบุญบ้านนะคะ ก็เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยจากการเก็บกวาดบ้านล้างจงล้างจานนะคะ ก็นอนตื่นสาย ประมาณตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงกว่า โอ้ยวันนี้พระอาทิตย์ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้าเลยทุกคน เห็นแสงอาทิตย์ เออ แต่เช้านะคะวันนี้ นี่ กินโปรตีนนะคะ ถั่วลันเตาค่ะ ตอนนี้เลิกกินกาแฟแล้วนะคะ นี่ทุกคน ดูข้างนอก นอกบ้านนะคะ มีแต่อิฐ มีแต่ทรายมากองกันไว้เยอะแยะ หลังจากไม่ได้ทำคลิปนานเกือบปีนะคะ ก็เหมือนเราจะต้องมาแนะนำตัวใหม่ <laughs> แนะนำตัวใหม่นะคะนี่ เหมือนแบบว่าเพิ่งแบบอาจจะมาหัดใหม่หมดๆนะทุกคนนี่ หัดพูดภาษาไทย หัดทำคลิปนะคะ นี่ก็นี่ทุกคนที่จะเป็นอิฐนะคะ อิฐที่จะสร้างบ้าน อ่า สมัยนี้เนาะ ก็จะเป็นอิฐที่เขาเผาแล้วนะคะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนอิฐที่เขาสร้างบ้านเมื่อก่อน ซึ่งจะเป็นอิฐดิบ อิฐดิบนะคะ ดิบที่ไม่ได้เผาอะ ปั้นจากดินแล้วตากแดดหรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจ แล้วก็เอาไปสร้างบ้านอะ ทุกคนน่าจะเห็นที่ตอนรื้อบ้านพี่พงแก้วใช่ไหม เออเนี่ยมันจะต่างกันนะนี่ อันนี้ทำไมน้องสนจะสร้างบ้านกับเขาเหรอ ไม่ใช่นะนี่ ก็จะเป็นในหมู่บ้านน้องอ่ะ ปีนี้จะมี อ่า สร้างบ้านใหม่สามหลังนะคะ นี่ก็คือเขามาฝากไว้นะคะ นี่ คือไม่มีที่จะมาเทอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าจะไปเทไว้ตรงไหนใน ในบ้านของเขาก็ เพราะว่าเราก็มีที่ดินกว้างเนาะ ก็ เออ ใครมาเทก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ นี่ทุกคน นี่ทราย ก็ทราย นี่ อืม อิฐ อิฐหนึ่งลูกน่าจะประมาณสามจ้อหรือเปล่าไม่แน่ใจ ซึ่งราคาแบบไม่ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ ทรายกองอันเนี้ย กองเนี้ย ทรายกองเนี้ย ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยหยวนนะ หกพันนะ เนี่ย ทรายที่นี่ก็คือแพงมาก ทรายแพงนะคะ หนึ่งพันสองร้อย อันนี้เป็นทรายของพี่องแก้วเขาที่จะสร้างบ้านนะคะนี่ หนึ่งพันสองร้อย หกพันบาทนะ อันนี้ ไม่ถึงหกพันหรอก เพราะว่าตอนนี้ราคาเงิน เงินบาทแข็งมากอ่ะ โอ้ ไม่ไหวนะ สู้ไม่ไหว แล้วคือไม่ได้เจอกันนานใช่ไหม น้องสนก็ อ่า เสียหมาสุดที่รักนะคะ หมาลักกี้นะคะ น้องสนตุยแล้วนะคะ น้องหมาลักกี้ตุยแล้วนะคะ นี่ หมาลักกี้ตุยแล้ว และเราก็คือได้หมามาแทนสองตัวนะคะ อืม คงจะนอนกันอยู่นะคะ นี่ นี่ อ่า โผล่ โผล่ออกมาละ นี่นะคะ อ่า น้องลักกี้ไม่อยู่แล้วนะคะ ทุกคน นี่ ก็จะมีน้องหมามาแทนอยู่สองตัวนะคะ ปัจจุบันนี่ค่ะ ก็ อืม มีที่นอนให้ มีผ้าให้นะคะ ผ้าห่มที่นอนอะไรเงี้ย แล้วจากที่เรามีวีโก้สีเขียวแล้วก็คุณพ่อก็ได้ขายทิ้งแล้วก็ซื้อวีโก้สีสีฟ้านะคันนี้ <laughs> นะคะวีโก้สีเขียวก็ไม่อยู่แล้วนะคะนี่อันนี้วีโก้คันใหม่นะคะไม่ใช่สีต้องเป็นรีโวแล้วนะคะรีโวรีโวสีฟ้าสีสีฟ้าใช่ไหมสีน้ำเงินนะคะนี่อันนี้ก็คือเราซื้อคันใหม่นะคะ อ่าฮะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเครื่องอ่าเกี่ยวข้าวนะคะ เครื่องเกี่ยวข้าวปัดข้าวนั่นแหละ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ เพิ่งซื้อมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองซึ่งซื้อมือสองเองนะทุกคนดูสภาพ เพื่อที่จะเอาไว้เก็บเกี่ยวข้าวของเราทุกปีทุกปีแล้วก็ รับจ้างเกี่ยวข้าวของพี่น้องเออก็ว่าไปนะคะนี่ ซึ่งเราก็เสียค่าเกี่ยวมันหนึ่งปีก็ไม่ใช่น้อยนะคะก็เออไหนๆก็เราก็ทำทุกปีก็ซื้อมาซื้อมาเลยนะคะนี่ ลงทุนซื้อเลยเราก็รับจ้างเกี่ยวของพี่น้องเออใครก็ได้ถ้ามาจ้างเราเราก็ไปอะไรเงี้ยถ้าไม่มีคนจ้างก็คือเกี่ยวของเราก็พอจะได้ไม่ต้องเสียแบบว่าให้เสียค่าเกี่ยวให้คนอื่นอะไรเงี้ยนี่ก็ซื้อมาในราคาประมาณ ไม่ถึงแสนนะทุกคนประมาณหมื่นหมื่นกว่าหยวนนะคะนี่หมื่นกว่าหยวนซึ่งก็คือมือสองอ่ะมันไม่ใช่มือหนึ่งเนาะก็ราคาประมาณนี้ก็โอเคเพราะสภาพมันก็ดีทุกอย่างก็โอเคก็ได้มาซ่อมแบบเล็กๆน้อยๆนะนี่แค่บอดี้มันไม่ค่อยสวย <laughs> แค่นั้นนะคะ นี่ล่าสุดเรามีเครื่องเกี่ยวข้าวแล้วนะคะอันนี้เป็นรถคุณพ่อ อ่าไว้ขนสินค้านะคะไปขายของเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางไปขายของแล้วนะคะช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านมีแต่น้องสนนะคะที่อยู่บ้านน่ะนี่อันนี้เป็นรถที่เราซื้ออืมทุกคนก็จะรู้อยู่นะคะนี่กี่ปีแล้ววะ จำไม่ได้แต่รถคันนู้นอ่าเป็นรถของพ่อพยงแก้วเขามาฝากไว้ซึ่งเขาจะสร้างบ้านใหม่หรือบ้านก็ไม่มีที่จอดรถอย่างเงี้ยเขามาฝากไว้นะนี่ไม่ใช่รถของในบ้านน้องสนนะคะนี่ แล้วคันเมื่อกี้ คันเมื่อกี้เป็นคันของพี่เขยนะคะที่ใช้วิ่งแม่สายท่าขี้เหล็กเชียงตุงเมืองลาเมืองยางเนี่ยรถนี้มีทะเบียนนะอันเนี้ยเออตอนนี้ราคาก็ประมาณอยู่ประมาณ หกเจ็ดแสนอะเนี่ยหกเจ็ดแสนซึ่งตอนนี้ราคารถก็แพงมากนะคะแพงมากรถมีทะเบียนก็คือหายากอันนี้ราคาหกเจ็ดหกเจ็ดแสนนะเนี่ยเออ สามารถข้ามไปฝั่งไทยได้เนี่ยใครที่เห็นน้องสนไปไทยก็คือจะรู้นะคะรู้อยู่เนี่ยคันนี้ยังอยู่นะคะ แล้วมีใครจำได้บ้างน้องสนก็คือมีรถคันหนึ่งเป็นของตัวเองก็คือ Honda นะคะ Honda อันนั้นก็คือ bye bye แล้วนะคะนั่นก็คือขายแล้ว <laughs> อ่าช็อตอ่าช็อตนะคะขายรถกินแล้วทุกคนใช่ค่ะรถน้องสนก็คือไม่มีแล้วไม่มีรถแล้วนะคะตอนนี้ขายกินแล้ว นะคะอือฮึ <laughs> คุณพ่อนี่คือแบบ <coughs> ก้าวหน้าจากสีเขียวกลายเป็นสีฟ้าแล้วก็ซื้อไอ้อะไรนะรถเกี่ยวข้าวลูกสาวนี่คือขายรถตัวเองกินแล้วนะคะล่าสุดก็ขายไปนานเหมือนกันขายไปอู้ได้แบบหลายเดือนแล้วนะคะขายไปก็ตอนนี้ก็คือยัง อ่าไม่สามารถซื้อคันใหม่ได้นะคะ เพราะว่างบประมาณ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ นี่ยิ่งถ้าแบบเราต้องอ่าใช้เงิน เงินบาทอะทุกคนอู้ สองร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหยวนถึงจะได้อยู่หนึ่งพันนะ ราคาเงินบาทตอนนี้แข็งมาก แข็งกว่าทุกสกุลเงินอะเอออย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะไอเราก็คือจับเงินหยวนไงแบบตอนนี้ให้ไปเที่ยวไทยก็คือไม่ไหวค่ะโอ้ยไม่ไหว น้องไม่ไหวนะคะ น้องไม่สู้เพราะว่าเงินบาทแข็งเกินไปนะคะอ่ะไทยก็ไม่ได้ไปไทยก็เกือบจะสองปีแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ นี่ก็เหมือนมาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักใหม่นะคะแล้วน้องสนก็คือเหมือนฝึกพูดภาษาไทยใหม่เออเหมือนทุกอย่างแบบเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ แต่ก็ขอบคุณ พี เอฟ ซี นะคะที่ ยังติดตามกันอยู่ที่ยังรอคอยวันกลับมาของน้องสนอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่หายไปนานแค่ไหนก็ยังไม่ลืมกันยังจดจำกันยังคิดถึงกันนะคะ ยังรอคอยกันนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ นี่ อืม วันนี้ ขี้เกียจนะคะ ไม่มีนัดกับลูกค้าที่ร้านก็น่าจะยังไม่ไปนะคะวันนี้พักผ่อนหนึ่งวัน ก็ในกลุ่มน้องสนนะคะ แต่ละคน แยกย้ายมีการมีงานมีอาชีพเป็นของตัวเองก็ พักหลังๆนี้ไม่ค่อยได้มาร่วมไม่ร่วมสิรวมนะคะ รวมตัวกันนะคะ เท่าไหร่นะคะ นอกจากว่าจะมีงานมีการมีงานเนาะก็นอกจากคำก็ ปัจจุบันนี้นะคะ เป็น อ่าเขาเรียกอะไร ทำทำเค้กนะคะทำเค้กไปเรียนทำเค้กมาเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะต่างๆนานาก็ไปเรียนทำเค้กมาก็เปิดร้านเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อยู่ที่บ้านเหมือนกันไม่ได้ไปเช่าที่อื่นนะคะนอกจากทำอยู่ที่บ้านก็คือรับทำเค้ก ส่วนน้องหลังเงินก็คืออยู่ทักที่เหล็กเหมือนเดิมนะคะน้องจำหอมก็เย็บเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะคะพี่วงแก้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเหมือนเดิม พี่ใส่ตาลก็กลับมาได้ประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วนะคะพี่ใส่อะที่มาช่วยในวันงานบุญอะเออนะคะก็ ทุกอย่างก็เวลาผ่านไปอะไรก็เปลี่ยนเนาะจริงเวลาผ่านไปแล้วก็เปลี่ยน ยังมี เอฟ ซี หลายคนที่ทักน้องสนเปลี่ยนไปจริงค่ะเปลี่ยนไป ก็คือดูแบบ ยังไงอะเขาเรียก เรียกว่ามีน้ำมีนวลนะคะ ก็คืออ้วนขึ้นนั่นแหละง่ายๆจริง คือตอนนี้ช่วงนี้กินน่ะกินอร่อย คือคนมันกินแซ่บอะสูจริงคนมากินแซ่บนะคะ ช่วงนี้ก็อือหือประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าจะลดก็แป๊บเดียวกินก็อ้วนนะคะลดก็แป๊บอ้วนก็แป๊บประมาณนี้นะคะ ก็เออยังไงก็อย่าพึ่งเบื่อกันนะคะเพิ่งจะกลับมานะคะ ก็อาจจะพยายามทำคลิปลงให้ทุกคน ได้เห็นบ่อยๆนะคะ ก็อย่าเพิ่ง อ่าอย่าเพิ่งเบื่อกันละกันนะคะ แล้วประมาณสิบกว่าวันนะคะ หลานสาวที่อยู่เมืองลาที่เรียนอ่าหนังสือจีนอ่ะก็จะปิดเทอมกลับมานะคะ แต่ว่าเห็นบอกว่าหลานสาวคนโตน่าจะไม่กลับมาแล้วเพราะว่า จะไปหางานทำแล้วซึ่งก็คือตอนนี้โตโตเป็นสาวกันแล้วนะแต่ละคนโอ้สวยกว่าน้าเยอะทั้งสวยทั้งสูงทั้งขาวเรานี่เป็นน้านี่ยอมเลย เนาะเออเราต้องยอมอ่ะคือเด็กสมัยใหม่อะไรเขาทั้งสูงทั้งขาวโอ้ อย่างเรานี่คือ สู้อะไรไม่ได้นะคะ ก็ถ้าหลานๆกลับมามีโอกาสก็จะพามาออกคลิปให้ทุกคนได้ชมด้วยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกับหลานๆนานเหมือนกันเนาะเออก็จำไม่ได้แล้วว่าล่าสุดตอนไหน ทุกคนจำได้ไหมอะ <laughs> ก็วันนี้นะคะ ตื่นสายๆเหมือนมาพูดคุย เหมือนมาแนะนำตัว เหมือนมาอัปเดตนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เปลี่ยนไปบ้างจากเมื่อก่อนกับตอนนี้เนาะจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานอะไรเงี้ยก็ มาแนะนำให้ทุกคนได้ทราบนะคะ ก็โอเคคลิปนี้ก็มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยแก้วก็ยังไม่ไปล้าง <laughs>